รู้กันไหมว่า Batman ก็เคยมีพลังพิเศษ บินได้ ปล่อยลำแสงจากตาได้เหมือน Superman เลยนะ ระหว่างที่ Batman กับกรีนแอโร่กำลังแข่งกันปราบโจรสลัดอวกาศ ใช่ แข่งกันแบบจริงจังเลย ว่าใครจะอัดได้มากกว่า Batman ก็โดนเลเซอร์ยิงใส่เกราะพลังงานของยาน จนเกิดรูหนอนวาร์ปหลุดไปยังดาวประหลาดชื่อเซอร์เอ็นอาร์แล้วบังเอิญช่วยครอบครัวหนึ่งจากโจรไว้ได้ Batman โชว์เทพปาแบตตาแรงใส่กำแพงจนตึกทะลุแล้วแอบโทษว่าตึกสร้างไม่ดี ก่อนจะพบว่าโลกนี้มี Batman อีกคนอยู่ด้วย แต่ยังไม่ทันได้คุยอะไรมาก ก็มีข่าวร้ายว่าโลทูวายร้ายตัวพ่อของที่นี่พากองทัพหุ่นยนต์ยักษ์มาบุกเมือง แล้วระหว่างช่วยนักข่าวสาววิลซี Batman ก็ดันค้นพบว่าเขามีพลังซูเปอร์ฮีโร่ซูเปอร์ Batman ซัดหุ่นยักษ์ทีเดียวพัง ยิงลำแสงน้ำแข็งใส่โลทูแล้วจับมันได้สบายๆ คนแถวนั้นเฮลั่น ส่วนฮีโร่ท้องถิ่น Batman 2 ก็ยืนเหวออยู่ข้างๆ เพราะอยู่ๆก็มีคนใส่ชุดเหมือนกันแต่เทพกว่าโผล่มาเฉย แต่แล้วหลังจากนั้นโลทูก็แหกคุกกลับมาอีกรอบพร้อมหุ่นยนต์ชุดใหม่ที่คราวนี้มันติดคริสตัลสีเหลืองที่ทำให้พลังของ Batman รวนจนหมดฤทธิ์โชคดีที่ Batman 2โผล่มาพ่นโพลิเมอร์กันรังสีใส่ทำให้ Batman ทนพลังคริสตัลได้ แต่ต้องกลับมาเป็นมนุษย์ธรรมดา2 Batman รวมพลังกันซัดหุ่นร่วง วิลซีนักข่าวสาวสุดแสบวิ่งไล่ทำข่าวโลทูจนโดนจับแต่2 Batman ก็ตามไปช่วยไว้ทัน ชนะเรียบร้อย Batman ถอนหายใจโล่งอกแบบนี้แหละที่ฉันถนัดต่อให้ไม่มีพลัง แต่ก็ยังวางแผนเทพได้อยู่ดี และในตอนสุดท้ายกรีนแอโร่ก็โผล่มาอย่างเท่ในยานของตัวเองหลังจากปราบโจรสลัดสำเร็จพร้อมโชว์พลังใหม่ของตัวเองก่อนโดน Batman 2พ่นโพลิเมอร์ใส่ดับซ่าไปอีกคน